ลาวาบัก ร้านขาย Robux และบริการอื่นๆอีกมากมาย มีทั้งระบบเติม ไอ ดี Pass และระบบเติม วี ไอ พี และบริการกด gift item ใน map ต่างๆ แถมยังรับฟาร์ม map อื่นๆด้วยนะ แถมยังมีบริการอื่นๆอีกเพียบ ใครสนใจใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย
อ้าวกำลังจะอัดคลิปเลย เกิดเลวเหรอฮะวันนี้วาเลนไทน์ โอเค ก็กราบสวัสดีด้วยนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง LAZLO นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า a bizarre Day นะครับ ก็ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับสำหรับเกมนี้เนาะเออก็กลับมาอัปเดตต่อเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับ a bizarre Day นะครับ ต้นตำรับสำหรับ <laughs> เกมหลายๆเกมของโจโจนะที่เอาไปต่อมีอะไรก็ไม่รู้นะครับแบบแตกแขนงออกมาเยอะมากนะครับนะอ่ะ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้เลยนะครับนะ มันมีชื่อว่า Star Platinum โอ วี เอ Over Heaven ใช่ไหมแต่ที่จริงมันชื่ออีกชื่อนึงครับ Retro Star Platinum Over Heaven นะครับประมาณนี้เนาะค่าพลัง stat มัน Triple S เลยนะครับ ถือว่าดูดีเลยนะครับนะโหดมากนะครับนะตัวนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เนาะมันฮิวให้ตัวเองได้เนี่ยเออนะครับเดี๋ยวผมบอกนะ skill อะไรฮิวมากนะครับเนี่ยก็ลองไปหาทำกันได้นะครับเนี่ย
Baba Booey.
อ้าว <laughs> ไม่รีบฆ่าก็จะหายไปอย่างนี้แหละนะครับนะท่านผู้ชมนะใช่ไหมเถอะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเรามารีวิวต่อกันเลยก็แล้วกันนะครับ ว่ามีท่าอะไรมั่งนะครับนะโอเค skill normal punch นะ damage ก็จะขึ้นตามหน้าจอเลยนะครับนะ อ่าอ่าไม่ขึ้นวะ ไปตีตรงนู้นก่อนนะครับทำไม damage ไม่ขึ้นเมื่อกี้ยังขึ้นอยู่เลย what the fuck <laughs> นี่ทีละ สิบสองจุดห้า นะครับนะ ง้อแรงงั้นนะแรงนะเออ แล้วก็ skill E นะครับ จะเป็น Bullet Punch หรือต่อยรัวอย่างนี้นะครับ skill R นะ Heavy Punch นะครับหมัดหนักนั่นเองนะครับ ทีเดียวนะครับ โอ้สี่สิบห้าว้าว แรงนะเนี่ย แรงอยู่นะ skill R นะครับ skill T นะครับ ฮะยี่สิบเองเหรอ แต่อันนี้มันเป็น bot เนี่ยท่านผู้ชม เออ ถ้าหากไปโจมตีผู้เล่นธรรมดาเนี่ยเพราะว่าน่าจะแรงอยู่นะ skill Y เป็นการฮิวให้ศัตรูหรือผู้เล่นอื่นนะครับเนี่ย ประมาณนี้เนาะ อ่า skill F นะฮะ หยุดเวลานะครับ หรือสวารุโดะนั่นเองนะครับ อ่าประมาณนี้เนาะเออก็จะทำอะไรก็ได้นะเวลาตอนที่เราหยุดเวลาแล้วนะครับนะ skill G นะครับไม่มีนะครับ skill G คนเป็นท่า pose นะครับแต่เขาย้ายท่า pose มาเป็นตัว P เองนะครับนะเนี่ยประมาณนี้เนาะ skill H นะครับจะเหมือนอ่าเมื่อก่อนเลยเนาะเออทำให้แบบต่อยพื้นแล้วก็ทำให้แสงขึ้นมาจากพื้นนะครับประมาณนี้เนาะแต่ได้ทำการเปลี่ยนแปลงนะครับให้เป็นสายฟ้าลงมาแทนนะครับนะ ง้อเท่เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะอ่า ผมก็ไม่รู้หรอกว่าท่ามันเรียกอะไรนะครับ <laughs> ท่าชื่อท่ามันเรียกอะไรนะครับนะส่วนตัว Z ก็ stand jump ปกติเลยนะครับ แล้วก็ตัว V เนี่ยจะเป็นการแบบ warp ไปตามที่ อ่าเมาส์เราวางไว้เนาะเออแต่อันนี้คือแบบเพิ่มเอฟเฟกต์ขึ้นมาไงท่านผู้ชมดูนะ โว้โว้โว้ โคตรเท่แถม skill นี้ก็ใช้ได้แบบรัวๆถี่ๆด้วยเออแต่ก็ไม่ได้ถี่อะไรขนาดนั้นแต่ก็แบบ เออใช้ได้แบบรัวๆนะ จะ warp ไปไหนก็ได้แบบในระยะที่แบบไปถึงอะนะเดี๋ยวผมลอง warp ไปตึกนี้ได้ไหม ได้ไหมอ๋อได้ว้าวอู้อีเป้ก มีฮออยู่ตรงนู้นเลยอยากไปฮอมากเลยเหมือนเขาทำที่ขึ้นให้เราขึ้นไปด้วยได้อยู่นะนี่เนี่ยป๊อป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 เนี่ยเออส่วนสำหรับอีกท่าหนึ่งนะครับสำหรับ B แล้วก็ Y นะครับกดพร้อมกันนะครับจะเป็นการฮิวให้ตัวเองนะครับนะ ก็ประมาณนี้เนาะตรงนั้นก็มีคฤหาสน์นะครับมีมอนด้วยเออเดลบรันเดลนะครับนะเดี๋ยวเราไปตีกันดีกว่านะครับนะว่าไอตัวเนี้ยเออผมจะสามารถฆ่าได้หรือเปล่านะ นี่มาถึงแล้วนะแมนชั่นของโจนาธานนะครับนะแล้วก็จะมีไอ้พวกกิกกี้นะครับอ้าว what the fuck เอ้า what อาโล อ้าว กิกกี้หายเฉย ห้องนี้เข้าได้ไหมไม่ได้ ห้องกินข้าวเว้ยอู้มาละโอเค แค่ไหนกันที่ยิวฮะ โอ้สายฟ้าลงมา
貧弱貧弱。貧弱貧弱。
เฮ้ย what the hell bro ทั้งที่มี skill heal แต่กลับแพ้อย่างงั้นเหรอ โคตรขี้หมาเลยเกม <laughs> แตกไปดิ ได้เงินมาสามอันปะโถเอ้ยนึกว่าจะได้ของดี ทุย <laughs> ของ โอ้ห้องเก็บของ อันนี้เมื่อก่อนนี่ผมยังไม่เคยมารีวิวเลยนะครับแมนชั่นของโจนาธอนนะเออ แบบคืออัปเดตเข้ามาผมก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะครับนะ มัวแต่ไปเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้ตอนนั้นนะครับนะ โอ้ก็ไม่อยากรู้ว่าจะทำสวยออกมาขนาดนี้นะครับก็ถือว่าดูดีนะครับเอาดิโอเกิร์ตไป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 ลองตีกันดู อุ๊ยอะไรอ่ะ อยู่ไหนวะ เดี๋ยว ข้างล่างเหรอ อะไรอ่ะ เอามีหน้ากากด้วยเอาขอบคุณครับ เอาเก็บไม่ได้เอ้ยเกมอย่าบอกนะว่าเอาปิงก็ไม่ได้ปิงเนี่ย เอาธนูเก็บได้ไหมก็เก็บได้ทำไมหน้ากากเก็บไม่ได้นะเอา วัดเกม อีเป้ เอาหายเฉยเออเกม เกมดีจ้า หายเลยเบลอที่ชั้น นิ่ง โอ้ shit โอ้เปิดมาโดนเปิดก่อนเลย อะไรวะเนี่ย
Baba Booey.
เอาหายอืมตีไม่ทันตลอดเลยอ่ะ อีไอ้นี่ต้องเล่นลมนะครับนะถึงจะฆ่ามันทันนะครับ โอ้โหตัวนี้ถือว่าเก่งใช้ได้นะแต่คือแบบ damage ก็พอดีก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะครับนะก็ไม่ได้โหดจนเกินไปนะครับนะก็คลิปนี้ผมก็น่าจะมีแค่นี้นะครับนะ สำหรับวิธีทำนะครับนะก็ต่อจากนี้เลยเนาะ เดี๋ยว เอาให้ชัดๆนะครับว่าจะกระโดดถึงหรือเปล่ามันมีกำแพงสีขาวเปล่าวะ ไม่รู้ ว้าวโดดไม่ถึงก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นปัจจุบันหรือยังไงนะครับหรือเขาปรับเปลี่ยนแล้วนะครับแต่ที่ใน trailer เอ่ออยู่ในหรือวิกิของเกมนี้นะครับก็จะประมาณหายตัวเนี้ยเออนะครับ Retro Star Platinum ธรรมดาในธนู arrow ธรรมดานะครับมีโอกาสที่จะได้ตัวเนี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแน่นอนคุณต้อง Over Heaven หรือใช้สมุด Dio Diary นะเพื่อที่จะทำเป็นตัวนี้นะครับที่ผมรีวิวนะอ่าก็มีอีกหลายตัวเลยนะที่ผมจะรีวิวนะครับนะโอ้ โอ้โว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 ้สำหรับแบบนี้นะผมก็จะมัดรวมเลยทีเดียวดีกว่าเนาะอ่า ดูมีอันนี้ด้วย <laughs> นะดู shiny อันใหม่นะครับ Cherry Stone Face Neo Tax Rito Shadow the World ดูดิ Grape Sea Moon โว้โว้โว้โคตรเท่เลยนะครับเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับ LAZLO นะครับเนี่ย